จบจากสายของคุณพัดเดี๋ยวเราจะมาต่อสายของคุณพงษ์กันนะครับผมก็ผมเนี่ยได้นัดหมายกับคุณพงษ์ไว้ สามสี่วันก่อนแล้วแหละทีนี้ก็ต่างคนต่างมีภารกิจธุระมากมายวันนี้เราก็ได้มาคุยกันสักที เดี๋ยวเราจะ ไปคุยกันกับคุณพงษ์เลยครับผม สวัสดีครับคุณพงษ์
ครับ สวัสดีครับผม
อืมเสียงชัดแจ๋วเลยเสียงน้ำเสียงแบบนี้แหละ ฮ่า
<chuckles> เสียงแบบนี้เหมือนจะไม่สบายเท่าไหร่
วันนี้มี อุ้ย เป็นอะไร
อ่าป่วยนิดหน่อยครับ แต่ไม่ไม่เป็นไร ยังยังยังพอได้อยู่
อ๋อ ตรงนี้
ครับ
อากาศมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอะครับเดี๋ยวฝนด้วย เออ
ใช่ครับ ใช่
ครับผมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับสวัสดีด้วยครับ
ครับผมก็สวัสดีพี่พงษ์ด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้มีเรื่องราวอะไรมาแชร์ให้กับผู้ฟังฟังกันครับ
ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะเอาเป็นเรื่องเดียวก่อน วันนั้นผมพูดชื่อเรื่องผิด
ได้เลย
วันนี้จะมาขอแก้ไขเรื่อง ก็คือจะเป็นชื่อเรื่อง ก็อาจจะซ้ำกับหลายๆเรื่อง ก็จะใช้คำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ครับ อืมจริงๆคำนี้ใช้ได้ตลอดฮะ
แก้ไขจาก แก้ไขจากคำว่าเด็กแว้นอยากกลับบ้าน
อืมที่เราเกริ่นกันไว้เมื่อ น่าจะสัปดาห์ที่แล้ว สักประมาณสามสี่วันครับผม
ใช่ครับ ครับ ใช่ อ่ะ
เริ่มเลยครับผม
ครับ โอเคครับอย่างแรกเลยก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ
<laughs> รอฟังเลย
แล้วก็
ครับ
ผู้ฟังชาวโกด แล้วก็รวมถึงผู้จัดห้องด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ
ครับ
ก็รายงานตัวเหมือนเดิมเนาะ ผมก็ชื่อพงษ์ นะครับ ปัจจุบันก็อาศัยอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
ครับ
ปีนี้ก็อายุ สามสิบเก้า ปี นะครับ
อืมครับ ต่อเลยครับผม
โอเคครับ งั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ <laughs> ก็ยังตื่นเต้นอยู่ แต่เรื่องนี้ก็ยังยังไม่รู้ว่าจะน่ากลัว
เฮ้ย
สำหรับ เพื่อนๆหรือเปล่า นะครับ
สบายสบายเลยพี่คือสนุก คือพี่เล่าสนุกแล้วแหละที่เหลือผมเชื่อว่าเรื่องจะเป็นยังไงไม่รู้เมื่อคนเล่าเล่าสนุกสนุกแน่นอนลุยเลยครับ
ครับผม เดี๋ยวผมก็เริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอบอกก่อนในการเริ่มเรื่องครั้งนี้ในเหตุการณ์ที่ผมได้เจอมากับตัวเองเนี่ย
ครับ
จะช่วงตอนประมาณอายุ สิบห้า จนถึงอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ
ครับ
ช่วงเด็กๆเลยอาจจะผิดพลาดนิดนึงต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับ
ครับผม มันก็มีกันบ้าง
ก็คือว่า ก็คือว่าส่วนแรกๆเลยนะครับ ช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงอายุที่เป็นวัยรุ่น นะครับ วัยรุ่นส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องปกติครับ
ครับ
ระหว่างเราจะขี่รถแว้นไปทั่วนะครับ แล้วก็
อืม
ออกเที่ยวช่วงกลางคืนนะครับ ถ้าไม่ตีหนึ่งตีสองก็เราก็ไม่กลับบ้าน
อืม
นะครับ ช่วงนั้น ก็ มันก็ เป็นเวลา สั้นๆนะครับที่ผมเลิก
ครับ
ขี่รถเล่นหลังจากที่เจอเหตุการณ์นี้
อ๋อ
นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่กล้าแว้นอีกเลย
เพราะว่าผม ใช่ครับใช่ก็ไม่กล้าออกจากบ้านอีกเลยออกได้แต่ว่าก็จะไม่เกินเที่ยงคืน นะครับมันเป็นอะไรที่ฝังใจเลย
อืม อยากฟังเลย
แล้วก็ติดตามมาตลอด
อืม โอ้โฮ
ใช่ครับก็
มาตื่นเต้นแล้วลุย
มันก็มี
ๆ ๆ
ครับมันก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับผมก็นัดรวมตัวกับเพื่อนแต่วันนี้ผมจะเล่าแบบรวบๆเลยนะครับ มันมีวันหนึ่งผมก็นัดรวมตัวกับเพื่อนนะครับเพื่อจะไปที่จังหวัดหนึ่งก็คือชลบุรี
ได้
จะไปเที่ยวหาดหาดกันนะครับ ผมก็ได้นัดรวมตัวกันที่บริเวณแถวบ้านผมก็คือ
ครับ
เขตพื้นที่บางปะกงนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ
ตรงนั้นก็คือมันจะเป็นพื้นที่ที่เด็กแว้นส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปรวมตัวกันเยอะ
<clears throat>
แล้วก็จะค่อยๆไหลกันไปเรื่อยๆแล้วก็จะวิ่งเส้นสุขุมวิทออกมั่งหรือ
อืม
วิ่งสายในออกไปทาง เทพราชบ้างมุ่งหน้าจังหวัดชลบุรี
ครับ
นะครับ
อา ๆ ๆ
ผมก็ได้นัดรวมตัวกันช่วงประมาณสามทุ่มนะครับสามทุ่ม ผมก็รวมตัวกันจนรอเพื่อนๆน้องๆจนครบกันก็ประมาณสี่ทุ่ม
ครับ
นะครับสี่ทุ่มผมก็ได้อ่ะล้อหมุนกันก็เลยนัดกันว่าเดี๋ยวเราไหลกันไปเรื่อยๆตอนแรกเนี่ยรวมตัวกันได้ประมาณ
ครับ อืม
เจ็ดถึงแปด คันอ่ะโอเคเราก็โอเคแล้วมันก็จะมีบางช่วงที่เราจะต้องไปส่งน้องที่จังหวัดนั้นด้วย มันก็จะเหลือกลับกลับมาจังหวัดบ้านเราเนี่ยมันจะเหลือไม่ถึง
อาๆ
นะครับ ผมก็ออกเดินทางไปเรื่อยๆจนได้มาเข้าถนนเทพราช
ครับ
ถนนเทพราชเนี่ยผมต้องบอกก่อนมันจะมีอยู่สะพานใดสะพานหนึ่งนะครับ เด็กแว้นเนี่ยหรือวัยรุ่นเนี่ย
อือ ๆ
เขาจะทราบกันดีนะครับว่าถ้าจะสะพานสะพานเนี่ย มันจะมีศาลเล็กๆอยู่
ครับ
ตั้งอยู่ถ้าคนผ่านไปผ่านมาหรือ
อืม
คนในพื้นที่เนี่ยเขาจะเห็นนะครับ สถานที่ตรงเนี้ยมันจะเป็นสะพานใต้ทางด่วนนะครับก่อนถึง
ครับ
ทางเข้าอำเภอบ้านเก่านะครับ จังหวัดชลบุรี
อือๆ
ตรงเนี้ยคือถ้าคนเป็นคนสัญจรเนี่ยเขาอาจจะไม่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าเอ้ยมีศาลอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าถ้าไม่สังเกตเราจะไม่เห็น นะครับผมก็เป็นเรื่องปกติครับถ้าเราผ่านตรงเนี้ยคนในพื้นที่เนี่ยเขาจะบีบแตรให้
อา
หรือเป็นการทักทายหรือว่าเป็นการ
อืม
โค้งคำนับในการกรณีที่จ่ายขี่รถเนี้ย
ขอเปิดทาง อาๆอืม
ถ้าใครไม่มีแตรแตรไม่ดังก็เป็นการที่เบาคันเร่งแล้วก็คงก้มหัวให้อะไรเงี้ยประมาณนี้
อา ครับ
ผมก็ผ่านตรงเส้นนั้นปกติ
เคารพสถานที่
ใช่ผมก็ผ่านเส้นนั้นปกติผมก็บีบแตรให้ปกติอ่ะเราก็
อืม ครับ
ไหลกันไป ไอ้ด้วยความว่าไหลกันไปเนี่ยแล้วก็ไหลไปถึงจนจนถึงใกล้ถึงบายพาสชลบุรีแล้ว มันจะเป็นทางแยกใช่ซ้ายมือจะออกชลบุรีตรงไปจะเข้าเมืองนะครับ
อาๆๆ อา
ก่อนถึงตรงนั้นมันจะเป็นช่วงโค้งช่วงโค้งนะครับโค้งโค้งที่จะเข้าบายพาส เหตุการณ์ตรงนั้นน่ะมันเคยมีประสบอุบัติเหตุมาก่อนหน้านี้ไอ้เนี่ยตรงเนี้ยผมไม่ทราบจริงๆเพราะว่าผมเป็นแบบว่าประมาณว่าคือเด็กเด็กน้อยก็คือว่าเราไม่ค่อยฟังข่าวฟังอะไรเท่าไหร่
ครับ
ผมก็ขับผ่าน ขับผ่านด้วยความที่ วัยคึกคะนองของเรา
อืมๆ
<coughs> ขอโทษด้วยครับ แล้วก็วัยคึกคะนองของเรานะเราก็ไปถึงโค้งตรงนั้นแหละด้วยความที่เราอ่ะแบบ ไม่ค่อยกลัวอะไรนะครับไม่ค่อยกลัวอะไรเท่าไหร่เราก็เลยตัดสินใจว่า เราอ่า เราปวดท้อง อ่าอยากไม่ใช่ปวดท้องคือเราอยากจะ
อืม
อ่าปวดฉี่นี่แหละอ่ะนะครับ
อืมๆ
เราก็เลยตัดสินใจ
ยิงกระต่ายยิงกระต่าย
ใช่ยิงกระต่ายเราก็จอดเลย แต่ด้วยความที่ว่า
ครับ
เอ่อเพื่อนก็ไม่ทันได้ทักแล้วเพื่อนก็ไม่ทันได้สังเกต ก็จอดตรงโค้งตรงนั้นพอดี
อืม
มันก็จะเป็นที่แหวกก็คือเป็นแหวกคือประสบอุบัติเหตุตรงนั้นมันเป็นทางแหวกลงไปเป็นรถลงไปตรงนั้น
อือๆ
นะครับจึงทำให้มีผู้เสียชีวิตตรงนั้น
ครับ
คาที่เลย นะครับ
อืม
ไอ้ตรงนั้นนะผมไม่ได้สังเกต ผมก็ลงไปยิงกระต่ายปกติกับเพื่อนนะครับเพื่อนคู่หูกัน
ครับ
พอทำทำภารกิจอะไรเสร็จเรียบร้อยเสร็จเราด้วยความที่ว่า
เออๆ
ยกมือไหว้ปกตินะครับยกมือไหว้ขอขมาปกติเลย
อืม
ผมก็เดินขึ้นรถมาเพื่อนใช่เพื่อนมันก็เลยทักว่าเฮ้ยมึงไม่รู้เหรอ
ขอเจ้าที่เจ้าทาง
เมื่ออาทิตย์ที่เอาเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยมันมีประสบอุบัติเหตุตรงนี้ ผมก็เลยอ้าว คืออุทานคำหนึ่งออกมาว่าเอ้ยชิบแล้ว เราก็ไม่เป็นไรคิดว่าไม่มีอะไร เราก็ขี่รถกันไปต่อด้วยความที่ว่า ความคึกคะนองผมก็เลยพูดมาคำหนึ่งว่า ไม่เป็นไรหรอก กูก็อยากเจอเหมือนกันแหละ ถ้าเป็นผีผู้ชายนะกูจะเตะแม่งถ้าผีผู้หญิง
เออโอ๊ย โอ้โฮ
กูจะเอาแม่งทำเมียคำนี้ผมจำได้แม่น
ขอร้อง ขอร้อง
คำนี้ผมจำได้แม่นเลย
เออ
เพราะผมพูดจบ
นักเลงเสียด้วย อืม
นั่นแหละครับที่ผมคิดว่าผมเลิกเลยแล้วก็ไม่กล้าอีกเลย
ครับ
พอผมพูดจบ ผมก็เข้าตัวเมืองไปเที่ยวกันปกติ
เออ
ด้วยความที่ว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเที่ยวสมัยก่อน แต่มีวันนั้น
อืม
ผมไปกันไม่ถึง
ครับ
พอไปถึงปั๊มคันแรกเลยโซ่ขาดเกือบประสบอุบัติเหตุ
อืม อือฮึ
ออกจากที่ตรงนั้นได้ประมาณสามกิโล ประมาณสองถึงสามกิโลเนี่ย
อือๆ
โซ่ขาดกระทันหันเลย
ครับ
เกือบประสบอุบัติเหตุก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยมันไม่ดีแล้ว
อือ อือ
เพื่อนมันทักมา
ครับ
ผมก็ยังยืนยันอีกด้วยความคึกคะนองไม่เป็นไรหรอก ต่อโซ่แล้วก็ไปกันต่อ
อืม อืม
ผมก็ไปกันต่อครับไปกันได้ประมาณไม่เกินสองกิโล
ครับ
อีกคันหนึ่งสูบติดรถสะบัดลงข้างทางแต่ไม่เจ็บมาก
ครับ
ใช่ เพื่อนก็เลยบอกว่าเฮ้ยขับเถอะ กูว่าไม่ดีแล้ว
อืมไม่ดีแล้ว
ผมก็เลยบอกว่า ถ้ามึงกลัวเดี๋ยวกูไปส่งน้องมันเองผมก็เลยขี่ไปส่งน้องคนเดียวจนถึงซอยเก้า เอ่อบางทราย ผมก็ไปส่งน้องเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยเสร็จผมก็ขี่กลับ ขี่กลับมาผมก็ขี่กลับมาคนเดียวแต่ให้เพื่อนน่ะทั้งหมดอะรออยู่ที่ปั๊ม ปั๊มทางออกที่จะมุ่งหน้ากลับบ้าน ผมก็ขี่มาถึงปั๊มเสร็จผมก็เจอเพื่อนอีกสองคัน สองคันเนี่ย
ครับ
เขามากันคันละสองคน
อา
แต่ผมเนี่ยขากลับเนี่ยผมมาคนเดียว
เออ
อืม
ครับ
ผมก็เลยขี่กลับมาเรื่อยๆจนผ่านฝั่งตรงข้ามที่ผมไปยิงกระต่ายมา
อืม
ผมด้วยความที่คึกคะนองผมก็พูดอีก
เอาอีกแล้ว
ว่า
เออ
ถ้ามันมีจริงอ่ะ เขาคุยกับเพื่อนแบบคุยตะโกนคุยกันว่า
เออ
มันบอกว่ามึงไม่เชื่อเรื่องผีอะไม่ว่าแต่มึงอย่าไปท้าผมก็เลยสวนคำไปว่า
อืม
มึงเชื่อหรือว่ามีผีตั้งแต่เกิดมากูยังไม่เคยเจอขี้ผีเลย
ว่า ใช่ นั่นแหละ โอ้โฮ เดี๋ยวได้เจอ อืม
หลังจากนั้นผมก็เลยขี่รถกลับบ้านกัน พอไปถึง
ครับ
ที่สถานหนึ่งที่จะต้องเป็นการเข้าซอยเพื่อเป็นทางลัดเราจะได้ไม่ต้องออกถนนใหญ่
เออครับ
เส้นเนี้ยมันจะผ่านวัดขวามือ
อา
ผมขับไป
เออ ๆ
ผมก็ขับไปปกติ ด้วยความที่สายตาไปมอง
ครับ
ว่ามีคนหนึ่งที่เหมือนวัยรุ่นนั่งอยู่ที่ ศาลาซ้ายมือ
อา ๆ อา
แต่วินาทีนั้นน่ะมันก็ประมาณจะประมาณเที่ยงคืนแหละ
ครับ
ผมก็มองเห็นผมก็เลยหันไปถามว่าเพื่อนว่าเฮ้ยเมื่อกี้มึงเห็นป่ะ มันบอกว่าเห็น
อือ ๆ
มันก็เงียบ
เออ เห็น
มันก็เงียบกันผมก็แปลกใจว่าทำไมมันเงียบ ผมอ่ะไม่เป็นไรนั่น
เออเห็นก็คนดิ อืม
ใช่ พอขับมาได้สัก ประมาณกิโลสองกิโลทีเนี้ยมันจะผ่านวัดพอดี ฝั่งขวาเนี่ยเป็นวัด
ครับ
ตรงวัดเนี่ยมันจะเป็นสะพานข้ามข้ามข้ามวัดสะพานลอย
อา
ผมก็เห็นอีก
ครับ
ลักษณะเดิมเลยยืนอยู่ใต้สะพานลอย
ครับ เออ
วินาทีนั้นผมต้องบอกก่อนนะว่า ช่วงเที่ยงคืนอ่ะเส้นบ้านผมเนี่ยจะไม่มีรถผ่านเลย ถ้ามีก็คือจะรู้แล้วอ่ะพวกนี้มันเป็นเด็กแว้นมันเป็นเด็กที่มันเที่ยว
ครับ
ผมก็ขับผ่านไปเสร็จผมเจออีก ผมมองหน้าเพื่อนแล้ว ผมก็ถามว่าใช่ไหม เพื่อนบอกไม่รู้ ผมก็จอดรถเลย จอดรถเสร็จผมก็ลงรถเสร็จผมก็เดิน เดินไปจนถึงถึงเสร็จ
อืม
แต่สิ่งที่ผม เห็นคือ เขายืนโดยที่มันเขาไม่มีขา
อาๆ เออ เออ ไม่มีขายืนได้ไงอะ
ใช่ครับ แต่ด้วยความที่ผมก็ยัง
เขามีพลัง
ยังคิดว่า
เออ
มันมันเป็นความคึกคะนองผมคิดว่ามันมันไม่น่าใช่
โอ้ยซวย
ด้วยความที่คิดว่าเราตาฝาดหรือว่าเราง่วงนอนหรืออะไรเงี้ย
เออ
ผมก็ถามว่า ยืนทำอะไรครับ เขาไม่พูดอะไร แล้วผมก็เดินกลับมาที่รถ
ครับ
แล้วเพื่อนมันถามว่ามึงไปถามอะไรเขาผมก็บอกกูก็แค่ไปถามเขาว่ายืนทำอะไรครับ
อืม
แล้วเพื่อนเพื่อนด้วยความเพื่อนมันก็คือคะนองมันจะมีอยู่คนหนึ่งบอก เอ้ามึงไม่ไปส่งเขาล่ะ
ครับ
มันพูดมาคำหนึ่งมึงไม่ไปส่งเขาล่ะ
อืม
ผมก็บอกเอาถ้าเข้าไปก็ขึ้นรถมาสิ
เออไปส่ง อ้าว
นี่แหละครับมันเป็นจุดไคลแม็กซ์ที่อยู่ในต้นเรื่อง
อืม
คำว่า
ออกลูกใจดีไง
ถ้าเขาจะไป ก็ขึ้นรถมา
นั่นไง ไปใจดีเสียแล้วไง
นั่นแหละครับ ผมออกจากตรงนั้นได้ประมาณจนถึงปากทางถนนใหญ่
อืม อืม
รถผมมีปฏิกิริยาตรงที่ว่าอ่าผมต้องบอกก่อนพอออกถนนใหญ่เสร็จมันจะเป็นข้ามสะพานแม่น้ำบางปะกง
อืม ครับ
นะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะมีเรื่องเล่าอีกถ้าทุกคนจะได้ฟังข่าวเรื่องเล่าสะพานแม่น้ำบางปะกงหรือสาวชุดแดง ถ้าใครเคยฟังนั่นคือบ้านผมเอง
เออเออ สาวชุดแดงคือ อะฮะ
ใช่ครับ
บ้านอยู่นั่นเหรอครับ?
แล้วผม ใช่ครับ แล้วก็ตรงเนี้ยผมข้ามสะพานไปเสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายเนี่ยผมจะเข้าไปทางสายในของของของบ้านผม <coughs> ผมเลี้ยวเข้าไปปั๊บปฏิกิริยาของรถเนี่ย
ครับ
มันเหมือนคนกระโดดลงซ้อนท้ายดังฮึบ
อืม
หน้ารถผมเนี่ยมันเหมือนจะลอยขึ้นเลย
อืม
ผมก็เลยบิดรถ
อือ ๆ
บิดรถคือบิดแบบ
ครับ
คือบิดอะ แต่ทำไมมันขี่ได้แค่สี่สิบ ผมก็เลยถามเพื่อนว่าไอ้เหี้ย
บิดสุดแล้ว
ใช่ครับ ผมก็เลยอุทานไปว่าเฮ้ยไอ้เหี้ย
เออ
รถกูบิดไม่ออกว่ะ ไม่รู้ว่าเนี่ยเครื่องเป็นไรไม่รู้อ่ะเราก็เสร็จ
เออ เออ
เสร็จเสร็จเสร็จเพื่อนมันก็เลยหันมามอง
อา
แต่ผมไม่รู้นะครับว่าเพื่อนมันเจออะไร
เครื่องมีปัญหา เออ
เพื่อนหันมามองเสร็จแล้วเพื่อนก็บิดรถหนีผมเลย
ครับ
ผมก็เอะใจเอ้า
เป็นคนอย่างงี้
ทำไมถึงบิดรถหนี
เออ
ผมก็เลยบิดตาม
นั่นสิ อืม
บิดตามพอมันผ่านตรงที่ที่หนึ่งผมก็บอกว่า เอะใจนะว่ามันใช่แน่เลย
อืม
ผมก็บอกว่ากูไม่ให้ไปแล้วลงเลย
ใช่
กูไม่ให้ไปแล้ว ผมก็บิดบิดบิดหนี
เขาไม่ใจดี โอ๊ย
พอบิดหนีเสร็จ
ครับ
อ่า พี่นึกออกไหมครับว่า คนบิดอยู่อะแล้วเหมือนคนดึงละดึงท้ายรถไว้อะแล้วคนปล่อยท้ายรถกระทันหันอะ
อืม อ๋อ เออ
รถผมพุ่งไปแบบ
มันก็พุ่ง
วืดไปเลย
เออ
แล้วไปเบรกอยู่ตรงคอสะพาน
อืม
เกือบ
เกือบตก
เกือบชนคอสะพานครับ
เกือบชนคอสะพาน โอ้ ซวยก็ โคตรซวย อา
อันนี้ยังไม่จบ ผมก็ระยะทางที่จะกลับบ้านผมเนี่ยมันไกล
ครับ อืม
ทางข้างหน้าเนี่ยจะมีวัดอีกหนึ่งวัดที่อยู่ซ้ายมือ
อืม
ผมขี่รถไปจนจนถึงไปเจอกับเพื่อน เพื่อนน่ะมาไปจอดรอก่อนถึงหน้าวัด ตรงนั้นนะมันจะเป็นปั๊มอ่า มันจะเป็นสถานีอ่าน้ำมันพืช ตรงนั้นจะมีแสงสว่างแล้วก็จะมีพวกอ่าคนกินเหล้าคนที่รู้จักกินเหล้ามันก็ไปจอดรอตรงนั้นกัน
ครับ อา
ผมก็ไป เพื่อนมันบอกว่าใช่ใช่ไหม
อา
ผมทีเนี้ยทั้งห้าคนคุยกันเป็นเสียงเดียวกันว่า
อา
ทำยังไงก็ได้ให้ไปที่บ้านกูให้ไวที่สุด
อืม
เพราะเรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่
มันไม่ใช่
ผมก็เลยตั้งตั้งข้อกันเลยว่างั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่อีกทีก็คือสามแยกสามแยกบ้านผม
ครับ อา
ผมบิดรถไปถึงเสร็จ อย่างที่ผมบอกเลยว่าข้างหน้ามันจะมีวัดอีกที่หนึ่งก็คืออยู่ซ้ายมือ ผมก็ขี่รถไปปื๊ดไปเจอวัดแล้วจะมีศาลา
ครับ
ศาลานั้น คนคนนั้นเขายืนโบกมือให้ผมแบบช้า
ครับ เออ
ๆ อยู่ในศาลาแล้วยืนออกมายื่นมือออกมาแล้วโบกช้าๆให้กับผม
อืม
แล้วผมก็โยกรถออกวินาทีนั้นนะครับ
เออเขาเป็นใครวะ
ผมไม่เห็นรถนะ
เออ
ไม่เห็นรถที่สวนมา
ครับ เออ
แต่จังหวะที่ผมเห็นคนนี้โบกมือให้ผม
บอกว่า
แล้วผมโยกออกวินาทีนั้นรถกระบะสวนมาโดยที่ไม่ทันตั้งใจเลย
เออ เออ ๆ ๆ เออ ๆ
ผมเฉี่ยวกับรถกระบะก็ยังยังรอดมาอีก
โอ๊
ผมก็เลยคุยกับเพื่อนว่า
ย <exhales>
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว
เออ
ไปเหอะ ผมก็บอกให้ไปเหอะ
ดียังเฉี่ยวอืม
ผมบิดรถ ผมบิดรถหนีมาได้พักหนึ่งด้วยความที่เราอ่ะ
เออ ๆ
คนเราขี่รถอ่ะ มันจะต้องมองด้านซ้ายด้านขวาใช่ไหมครับ <coughs> ทีเนี้ยผมมองไปทางข้ามหัวไหล่ผม
อา
ด้านขวา ผมเห็นเหมือนผมมันปลิวอยู่ข้างหลังผมอะ
ครับ ผมใคร
ผมอะ
อะ
นั่นแหละครับ แล้วเพื่อนอะ มันเห็นมันเห็นมันก็ทำหน้าแบบ ผมรู้แล้วมันคือตรงๆเลยคือแบบตอนนั้นวิธีนั้นผมคิดเนาะ
อา
เรียบร้อย
มันคือ
แม่งเกาะกูมาแน่เลย
เรียบร้อย มาแล้วไง ไปเรียกเขามา
ใช่ครับ
เออ
แล้วผมก็ขี่รถไปแล้วผมมองกระจกหลังสิ่งที่ผมเห็นคือเขานั่งซ้อนท้ายผมอยู่แล้วมองมาทะลุกระจกครับ
อืม อืม
ผมเลยบอกว่า
อืม
มันไม่ใช่แล้วผมก็เลยขี่รถไปขี่รถไปอีกจนได้มาเจอวัดอีกวัดหนึ่งแถวบ้านผมต้องแจ้งก่อนนะวัดผมอะที่จะถึงบ้านผมมันจะมีทั้งหมดอะสี่วัด ก็คือวัดท่าข้ามวัดบนวัดกลางวัดล่าง จนถึงบ้านผม
อาๆครับ
ผมต้องผ่านอีกสองวัด
โอ้โฮ ผมถามจริงเหอะคุณพงษ์ เขาจะสร้างวัดไว้ทำไมเยอะแยะวะ เออ
ผมก็ตอนนั้นนะผมก็อยากพูดคำนี้เหมือนกัน
อืม
ผมก็เลยขี่มาขี่มาด้วยความเร็วเลยด้วยความที่ว่าจะไปให้ถึงให้ทัน ทีเนี้ยผมขี่ไปเสร็จผมก็มองกระจกหลังอีกรอบหนึ่งอ่ะเขาหายไปแล้ว
เออ เออ
พอหายไปเสร็จผมก็เลยไปตั้งหลักกันที่สามแยกที่ผมนัดรวมตัวกันไว้ว่าให้ไปจุดอยู่ตรงนั้น
หายไปไหน
ด้วยความที่ว่าผมไปจอดรถกันสามคันแล้วผมก็ยืนคุยกันว่า
เออ
มีใครเป็นอะไรไหมมีอะไรไหมแล้วผมก็นับคนเชื่อไหมสิ่งที่ผมนับอะ
ครับ
ทำให้ผมวงแตกอีกรอบหนึ่ง
เออๆเอออะไรอะ
ผมยืนนับกันอยู่ว่ามีใครครบไหมผมนับว่าหนึ่ง
อา
สองสามสี่
อืม
ห้ารวมผม
เออ เออ
แล้วผมก็บอกว่าโอเคครบมีเสียงลอดเข้าหูผมมาว่าหกมึงลืมนับกู
หก อ๋อ โอ๊ย
เขาพูดคำนี้ออกมา
อืม
เท่านั้นแหละครับ บ้านผมอยู่ใกล้สุดทุกสิ่งทุกอย่างวิ่งเข้าบ้านผมหมดเลย รถผมก็จอดทิ้งไว้ตรงนั้นด้วยความที่ว่ากลัวสุดขีดเลย ผมก็จอดตอนแรกผมต้องบอกก่อนว่าผมจอดรถแล้วผมมายืนคุยกันนะ
ครับ
ผมก็ด้วยความที่ว่าลืมตัวเลยก็คือวิ่งเลยครับ
เออ ๆ ๆ เออ
วิ่งเข้าบ้านเลย คือวิ่งกันหมดเลยทั้งห้าคนวิ่งเข้าบ้านผมเข้าไปถึงก็ตามนั้นเลยครับ
อืม อุ้มวิ่งเหรอครับ
พระเพอะคือแบบทั้งพระคอยคอทั้งพระพุทธรูปทั้งอะไรทุกอย่าง
อืม โอ๊ย พระประธานก็ต้องอุ้มแล้วครับ
พวกผม ใช่ครับผมหยิบไปหมดจนพ่อแม่ผมถามว่าไปหนีอะไรมา
เออ
ด้วยความที่เราพูดไม่ออก
เออ
พูดไม่ออกเลยครับ
อือๆ
ผมได้แต่บอกว่า
ครับ
ผมกลัวหนูกลัวผมกลัวหนูกลัว แล้วก็ตัวสั่น
อือ ๆ
หลังจากนั้นเช้ามาผมทั้งห้าคนเป็นไข้หมดเลยครับ
หัวโก๋นไง
ใช่ครับ นี่แหละครับ มันเป็นเรื่องที่ผมบอกว่าบางสิ่งบางอย่างไม่เชื่อก็ไม่ควรที่จะลบหลู่หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยที่จะพูดอีกเลย
โอ้
คำที่ผมเคยบอกและคำที่ผมเคยแบบคึกคะนองอะไรเงี้ยผมไม่เคยพูดอีกเลยครับ
ย
และทุกวันนี้ก็
คือ
ทำบุญอย่างเดียว
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ฟัง <coughs> คือคุณพงษ์มาในเรื่องอ่า อะไรนะคุณพงษ์เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรนะครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อ่า ซึ่งเรื่องราวนี้นะคุณพงษ์ได้เกริ่นไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนว่าจะมาแชร์ให้ผมได้ฟังกัน เริ่มต้นที่ว่าคุณพงษ์เนี่ยไปขับรถเล่นกับกลุ่มเพื่อน หรือภาษาผมเลยที่ผมก็เคยเป็นและเคยทำผมแน่นอนว่าผู้ชาย ผ่านช่วงวัยนี้มากันหลายคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกัน ออกไปแว้นตอนดึก ไปกับกลุ่มเพื่อน แล้วทีนี้น่ะเชื่อไหมว่าสิ่งที่คุณพงษ์เป็นและคนแบบคุณพงษ์อ่ะเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะผมถึงได้บอกว่าอย่าไปพูดเลย <laughs> ก็คือว่าคุณพงษ์เนี่ยไปกับเพื่อนแล้วได้ไปจอดยิงกระต่ายที่ที่หนึ่ง แล้วบังเอิญตรงนั้นมันก็มีศาลอยู่ใกล้ๆใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ ก็เหมือนมีการได้พูดลบหลู่เกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น ว่าถ้ามึงมีจริงนะถ้าเป็นผู้ชายนะ กูจะเตะให้ล้มเลยกูจะเตะให้กิ้งเลยอ่ะแล้วถ้าเป็นผู้หญิงนะเดี๋ยวกูจะ จับทำเมียเลยอ่ะ
<laughs>
ซึ่ง ครับหลังจากนั้นก็เริ่มมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นระหว่างทางที่ไปกับกลุ่มเพื่อน ทีนี้คือ หลังจากที่มีเหตุการณ์แปลกๆเนี่ยไม่เข็ดนะ พี่พงษ์ของเราไม่เข็ดนะ อ่า ถ้ามึงอยากไปมึงก็มาด้วยเลย เป็นคนใจดีมีน้ำใจซะด้วยครับจากนั้นเขาก็เลยไปด้วย จนมีเรื่องราวที่คุณพงษ์แนะนำมาเล่าให้เราฟัง สุดท้ายจับไข้หัวโกนกันทั้งห้าคนครับอืม โอ้ยขอบคุณคุณพงษ์มากๆเลยครับผม
ครับ แต่เรายังติดกันอยู่อีกสองเรื่องนะแต่ว่าผมก็เดี๋ยวให้คิวคนอื่นก่อนคุย
ได้คือ
ให้คิวกับพี่ๆน้องๆแล้วก็เพื่อนๆก่อนแต่ถ้า ผมยังไม่นอนหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะมาแชร์เรื่องศาลาแดงที่บางปะกงกัน หรือถ้าใครอยากฟังสาวชุดแดงสะพานบางปะกง
โอ้ย
ก็ได้นะ
ครับ อื
ใช่เพราะว่าผมผมก็อาจจะไม่ได้เล่าเหมือนกับที่ข่าวออก
ม
ผมจะเล่าในส่วนที่ผมได้เจอกันมากกว่า
โอเคคุณพงษ์ผมรอแล้วก็คือผมจะบอกงี้ก่อนนะผู้ฟังตอนนี้นะผมอาจจะให้เล่าคนละหนึ่งเรื่องแล้วแต่ว่าช่วงจะจบรายการหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่คนต่อเวลาหรือต่อเรื่องเราก็จะยาวไปเพราะว่าที่ผมต้องทำอย่างนี้คือหนึ่งผมมีทำงานช่วงเช้าแล้วในบางครั้งอ่ะ ผมปล่อยยาวยันตีสามตีสี่จนบางครั้งผมต่องานไม่ไหว จนมีผลกระทบว่าเราอาจจะต้องปิดร้านแล้วทำให้ผมต้องขาดรายได้ผมก็เลยรู้สึกว่าอะถ้าอย่างนั้นถ้าผมจะอยู่กับผู้ฟังอย่างน้อยมีรายได้สักอย่างมาทดแทนผมก็จะอยู่กับผู้ฟังได้ แต่ถ้าสมมติวันไหนผมไม่มีงานผมก็จะแถมให้ฟรีเลยโดยไม่ต้องมากดของขวัญก็ได้ครับ อ่า ส่วนตอนนี้เราก็จะให้เล่าคนละหนึ่งเรื่องกันก่อนแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณพงษ์มากๆเลยครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณที่นำเรื่องราวมาแชร์นะคุณพงษ์
ครับผม
รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ